โอ้
แทงไม่เข้าเลย
ここ最近使いすぎちゃって、
โอ้โห
もう10モラしかない。いや、
เปลี่ยนตัว
まだ10 モラもある。
พี่ ชายเรานั่นแหละฟาดเลย เก็บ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 
うん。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 
เปิดกล่องเลือด
ออกมาข้างนอกไป ไปมุดถ้ำต่อ เขาจะกระทืบให้เรียบร้อยแล้วล่ะไป
โอ้โหพี่นั่งพูดตั้งนาน
ไม่ได้ยินอะไรเลย
ลืมเปิดไมค์
โอ้ย
ที่ไหนเนี่ยพี่ไม่เคยมาเลย
ดาวน้อยกว่าไหน
แล้วนี่มันที่ไหนกันเนี่ยไม่เคยมา เอ้ยผมน่าจะไปตามบ้างก็
ไอ้ยุงนี่แม่งกูรำคาญจริงๆเลยวะ
ยุงมันรำคาญ
บินเฟี้ยวเงาะเหลือเกิน
เฟี้ยวเฟี้ยว
เอากระเป๋าให้
ไม่มี
ไม่มีหรอ
เหมืองหาไม่รู้ไม่มีแร่เลยมีแต่แร่อะไรก็ไม่รู้ แร่คิตตันยังมีเลย
อยู่ทางเมืองเลย
นี่พี่ตาต้องเอาโนเอลมาแล้วพี่จังหวะเนี้ย
จะมาว่าเถอะกูจะสภาพไปเหี้ย5 ดาว 3 ตัวเป็นไปไม่ได้ที่จะมีโนเอล
ใช่ เฮ้ยพี่มันเอายูมิยะมาก็ได้ <laughs> ยูมิยะ ทันโนว่องไว
แม่งดาวน้อยผ่อนนานแม่งอยู่ข้างบนนะ
ผมจัดผมเป็น artifact มาก่อน
มีนั่งดูครับแล้วคุณจะต้องไปตรงไหน
ไหนกัน
ปีศาจต้องไปล่อนจากทางนู้นนะแต่ก่อนอื่นเอานี่ก่อน นี่กัน
นั่นไงโดนแข่งไปหนึ่งที
เริ่มท้าทาย รำคาญตัวหิน เกาะมันหนา
จบอย่างว่องไว
มันเวล20
แต่ธนูไม่อัพเลยธนู
แต่เราจะไปยังไงตรงนู้นนะ ใช้ลมมันก็ไม่น่าจะถึง ไม่ถึง มันต้องปีนจากนู่นน่ะวาร์ปจากวาร์ปบนนู้นน่ะถึงจะเหาะลงมาตรงนี้ได้ อ่ะอันนี้ไป ยิงตัวอะไรก่อนก็ได้นะ
อืม
ลงข้างล่างกวาดล้างข้างล่างเลย บอกเลยหมดกวาดล้างสิ่งมีชีวิต ไป
เอ้ยนี่ตรงนี้กล่องพี่ตรงนี้มีกล่อง
ฮัลโหล มีใครได้ยินไหม
ได้ยินแล้ว
โอเค เอ้ยพี่ตาล มีลีกหลุดออกมาว่าน้องยูล่าจะวนมา จริงเปล่า
ใครจะมานะ
ยูล่า
น้องยูล่า น้องยูล่ากับอัลเบโดจะวนมาพี่
เซมาก็มากู70แล้วมึงอยากมามึงจะหลุดตัวไหนกูเอาหมดอ่ะ
ประเด็นคือ มันแกงว่าวะ
ก็แกงอ่ะตัวไหนมากูก็เอา
อ่า
เอาไปด้วย
ของหนูดูก่อนนะพี่ หนูไม่จำเป็นต้องเอายูล่าก็ได้ เพราะหนูมีอายากะแล้ว
花火はパッと消えてまうけど、
ของพี่ไม่ได้ของพี่
友情は一生もんや。
กายภาพโนหนึ่ง
เฮ้ยแต่เห็นเขาบอกว่านางกายภาพโนหนึ่งเลยนะ น่าสนอยู่อะ
แรงจัด
ไม่แล้วแบบว่าโซ่ทรงนางแบบ เซ็กซี่ขยี้ใจ
มีโคตรดีใจเลยถ้ามาจริง
โอ้ยผู้ชายหลายคนคงจะหมายปองนะดู
คงจะได้
อุ้ยพี่แต่หนูต้องห้ามใจไว้หนูต้องเก็บไปกดเซียว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ผมก็รอเสี่ยวอยู่พี่
เอ้ยจัดไปจัดไป
ต้องเอาเสี่ยวจังหวะเนี้ย
ตอนนี้บอกพี่มีฮูเต่าแล้วพี่ยังจะเอาอะไรอีก
เต้าหู้
ตัวไฟผมจะครบ10ตัวแล้วตัวไฟผมอะ
เอาจริงนะ ระหว่างเต้าหู้กับเต็งหลิงเนี้ยเล่นได้พอกัน
เออพี่ตาล
เฮ้ยให้เซรีถือโฮมา
พี่ตาลผมจะเป็นเทพไฟแล้วพี่ผมขาดตัวเดียวอะขาดน้องคี
เออ
เฮ้ยเหมือนกันค่ะน้องคลี ไฟเยอะมาก เกมเนี้ยบอกตรงๆตัวไฟเยอะ เฮ้ยขาดน้องโยอีไม่มี
พี่เห็นวิญญาณ อยู่จริงไหม
น้องโยอีด้วยไม่มีน้องโยอีขาดน้องโยอี โยอีนี่ตั้งใจไม่กดไงรู้งี้กูน่าจะกดป่านนี้กูมีตัวใส่ข้างคาวแล้ว
โยอิมิยะมันรู้สึกว่าอาจจะไม่รีอาจจะรีอาจจะนาทีจะรีอะเพราะคนมันทำรายได้ไม่ดีอะ
แต่ยูล่ารีมาก็ดีนะ ได้ พลาดมานะ
เฮ้ย โยอีได้ข่าวว่าไม่โอเคชอบซ้ำศพแต่การอยู่อะโนหนึ่งชัวร์การอยู่กูรอเลยการอยู่มากูก็เอา
ไม่ชอบกันอยู่อะพี่มันขัดใจตรงเข่ามันอะ
แค่นี้
ที่กลัวอย่าง
อ๋อ เข้าใจเข้าใจเธอไม่ชอบไงแต่เราชอบ
ตอนที่เป็นดาบ
แล้วแต่คนนะ
อีตอนที่ดาบของอีโตะออกอ่ะกลัวจะมาคู่กันกับอีดาบของไอ้นี่เด็
อยู่ล่า
ยูล่าเด็เฮียเลยแต่ก็ดีอ่ะ เปิดอันไหนออกกูก็เอาหมดอ่ะจังหวะนี้
เอ้ยขอไม่หลุด rate ใช่ไหมพี่ตาบอกขอไม่หลุด rate ก็พอแล้ว
มันไม่หลุดอยู่แล้วไงถ้าเกิดมันมาสองเล่มอ่ะได้อันไหนก็เอานะ
<laughs> อือฮึ
ไม่อาจจะแบบว่าหลุด rate เป็นสกายวาร์ดอะไรเงี้ย
อย่าพูดอย่างนั้นดีว่าน้ำตาจะไหล
เอาพี่ต้องทำใจไว้นะพี่
ไม่เอาอยากได้เราไม่อยากทำใจ
เอ้ยพี่ตาลเวลาหนูเปิดตัวแต่รอบแบบว่าเหี้ยหลุดก็หลุดวะหลุดกูไม่ไปต่อแล้ว
ไม้มา
หมดงบ เฮ้ยจริงๆเวลาหนูกดโฮมาหนู ทำอย่างนี้จริงนะแบบ หลุดก็ช่างแม่งแต่เปิดมาอ้าวโฮมาเฉย ดีใจน้ำตาแทบไหลได้โฮมามาที
เก็บไปวิ่งเก็บไปไหน
โอ้ยพี่แค่อะไรนะแค่คันหนึ่งหนูก็ดีใจแล้ว ใช้ได้ตลอดเกมอะถ้าพกอาวุธ5 ดาวเนี่ย
เช็คแผนที่กันนะพี่ ตรงนี้เราไปลุยกันมาแล้ว ถ้างั้นพี่ศาสตร์เหลือแค่ตรงนู้นหมู่บ้านตรงนู้นแล้วเราก็วาร์ปขึ้นไปข้างบนกันเลย
อันนี้พี่สาวเขา AR อะไรแล้วอะ
20 กว่าแล้วครับ
โอ้ยแป๊บเดียวเองสู้ๆเดี๋ยวก็ตามทันแล้ว
วัน
ของเดี๋ยวก็ตามทัน เดือนหนึ่งจะทันปะก็ไม่รู้
เอาง่ายๆพี่อย่างเร็วอย่างเร็ว4 เดือนตามทันโลกแปดแน่
เฮ้ย3 เดือนก็พอแล้วผมก็3
ๆถ้า
เดือน
อ่ะให้อย่างช้าเลยแบบเผื่อโตเตะเผื่อไปฟาร์มเผื่ออะไรอ่ะ4 เดือนแต่เต็มที่เลย
<laughs> ผมนี่ไปไวแต่ตัวละครตามไม่ทัน
ข้างในก็จะเป็นพวกแร่ พวกกระรอก
<laughs> แย่เลยซะเหลือเกินแถวนี้
แต่ที่เรา5 เดือนอ่ะเพราะว่ายังไงเพราะว่าเรามัวแต่ไปฟาร์มแตกไง
ไม่ได้มา
มัวแต่แบบว่าแบบ
เจอนี่ไหม
ต้องกูต้องแน่นกูต้องแน่นก่อนกูต้องแน่นแล้วค่อยไปอย่างเงี้ยที่จะเป็นสายแบบเนี้ยแบบกูต้องตัวแน่นก่อนแล้วกูถึงจะไป ไม่แน่นกูไม่ไปอะไรเงี้ย
ผมนี่ไปตาย
พี่ไม่รีบไง
ระดับหน้าผมอะ
ก็ตายจริง
เอ้ย
ตายจริง
ซันซันโลกเท่าไหร่แล้วอะ
ๆโลกเจ็ดนะ วิว51นะ
โลกเจ็ดอ๋อ โอเคโอเคงั้นฟาร์มไปก่อน เดี๋ยวถ้าจะเจอโลกแปดแล้วจะหนาว เจอโลกแปดแล้วคือกรี๊ดอะแต่ว่าถ้าโลกเจ็ดเราตีตีแบบสบายๆแล้วอะโลกแปดเธอก็สบาย
แบบนะพี่เด็กเก็บกอล์ฟเสร็จรีบวิ่งมานะฮะ
อืม
นั่นไงจนได้โทษครับโทษครับโทษครับขอโทษครับ
เออ
ไอเนี่ยเธอต้องมีสองตัวหลักไปอะเธอต้องมีสองตัวที่แบ่งได้อะ จะไปโลกแปดได้สบายอะ คือต้องเป็นสองตัวที่โหดๆเลยนะต้องโหดมาก
ไม่เอาไฟก็ได้นะเป็นหินก็ได้นะ สบายสุดละ
ๆเออไฟกับหินก็ได้ แต่ถ้ามีน้ำแข็งก็ได้อยู่
これで間に合いますね。
เขามีดีลุกอายากาศไงมันเลยไปได้ไว
เดี๋ยวและไอ้ดาวเวนตะไลนี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
ดาวเวนอะไรพี่
น้อยกว่านาน
นี่พี่มาทำอะไรเนี่ยพี่มาเก็บคูรัดเหรอ
อืม
ไม่ก็วิ่งตะเวนไล่ฆ่าสิ่งมีชีวิตทุกตัว
หึ
กระโดดดิ
quest ไหนเนี่ย
ไม่มี quest ครับอันนี้คือมาเปิดให้เขาก่อน
อ๋อ
ก็ถึงบอกว่าเป็น
เปิดอะไรพี่เปิดดันเหรอ
ภารกิจไล่ฆ่าสิ่งมีชีวิตครับ
ภารกิจไล่ฆ่าสิ่งมีชีวิต กูนี่งงเลยครับ
คือ เจอตัวอะไรก็ยิง
จำไม่ได้อ่ะ
ไม่เจอตัวอะไรก็ยิงเพราะว่าให้เขา
เล่นมานานแล้ว
มันเป็นสามดอก
อ๋อ นี่จำไม่ได้แล้วเนี่ย quest นานมากจำไม่ได้ลืมหมดแล้ว
เอา อาการหนักไอ้ยี่ชิว
ขึ้นมาเอาของ
ตอนนี้กลับมาก็คือ AR 20กว่าๆแล้วอะ เพราะตอนนี้กลับมาคือนี่เคยเล่นอะไรบ้างไง
ตอนนี้เขาจะเท่ายีนแล้วอะไอตอนที่ยีนกลับมาเล่น
เออ โอ้ยแหมมี the แบกซะขนาดนั้นแต่ตอนหนูเล่นหนูไม่มี the แบกนะคะหนูเล่นแบบโซโล่เลยอะ
ผมก็ไม่มีเหมือนกันใจแฝงโคตรมั่วเลย
เออมั่วเหมือนกัน <laughs>
นะพวกเรากระเตื้องกระเตื้องเอง
เฮ้ยซันได้โฮมาอย่างอะ
เออล่าสุดผมได้อาวุธหนึ่งมาครับมันเป็นสิ่งที่ไม่น่าสุดยอดที่สุดละธนู <laughs> มวน
เฮ้ย
มวนในมวล
จบกัน
เฮ้ยเก็บไว้ให้ support อีกมีซาร่าเปล่า
ขึ้นเลย
แต่ไอซาร่านี่คือ
มีอะ
the best เลยนะ
มีอะ
นั่นแหละเอาไปให้ซาร่าเลย
ผมนี่มีแต่ธนูฟื้นฟูอะ <laughs> มีแต่ธนูฟื้นฟูให้ผมตอนเนี้ย
เฮ้ยเอาไปให้ซาร่าเลยซาร่าดีใช้ดีเห็นเขาว่าซาร่าใช้ดีแล้วก็ดิโอนาดิโอนาก็โอนะ
เนี่ย
แต่ที่จริงมันเป็นธนูของเวนตี้ไงถ้าเธอมีเวนตี้นะมึงเอ้ย
หาตัวไม่เจอ ไหนวะ
perfect เลย
ปิดอยู่ไหนนางโอ้โหสีม่วงม่วง
นี่นี่เมื่อกี้กลับว่าแบบเอ้ยถ้ามีปัญญา
ไหนอะ
เดี๋ยว
เปิดกูจะเอาธนู
อันนี้คือหมู่บ้านนี้คือหมดแล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปเอาดาวน้อยกว่านางกันก่อนนะ
เคลียร์เลยวือ
ว่า ใหญ่ข้างใน
นึกว่าจะพาไปเปิดแมปก่อน
มันเดินมาแล้วก็ต้องเอาเลย
ไม่เปิดหลีเย่ยัง
กำลังจะไปครับ
โอเคต้องผ่านดากอนสปายอ่ะถ้าจะเปิดหลีเย่อ่ะ
แต่ก็สปายเรียบร้อยแล้วครับ
เออถ้าผ่านดากอนสปายได้ก็นั่นแหละไว้ไหลเลย
เมื่อวาน เมื่อวานพานี่นะครับ พาไป
เควส แล้วก็สปายผมตึงอยู่5 วันมั้งตึงอยู่5 วัน <laughs> คือ
โอ้ยก็ตึงอยู่นาน
พาไป
มีหนีก็หนี
มัน
กระโดดลงมา
ไปหลีเย่ได้อ่ะ หลีเย่มันยังเดินมั่วไปได้ไงแต่ถ้าเป็นอินาซุมะไม่ได้
โอเค
ต้องนั่งเรือไป
เสร็จแล้วโดดตามมา
จะใช้เคนย่าจะใช้เคนย่าพาไปเปิดก็ใช่เรื่อง
ระดับใหญ่อะพี่หวดเลย โอ้โหโอ้โหดูควงอือหือควงอือหือเท่จัด
ควงควง <laughs> ทำอะไรไม่ได้
ไอ้เหี้ยไม่มีประสิทธิภาพ
เฮ้ยแต่ก็เปิด
เฮ้ยแต่ได้ข่าวแต่ข่าวออกว่าน้องยูล่ามา2.7ไม่ใช่เหรอ งงเลยกู เนี่ยเดี๋ยวรอดูไลฟ์สดคืนนี้เดี๋ยวรู้เรื่อง
อีกอันอยู่ไหนวะข้างบนข้างล่างเนี่ย
บนนะถ้าจะไม่ผิดแถวนี้มันน่าจะบนเลยไม่บนก็ล่างอ่ะ
กูว่าล่าง
เออตัวเขา
หนูกลับบ้านก่อนเด้อเดี๋ยวไว้คุยกัน
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ข้างล่าง แต่ก่อนอื่นอย่าเพิ่งลงไปนะมาหาตรงนี้ก่อน
เอ้า
โอ้โหมันรับเหลี่ยมเขาไอ้สอง มาพี่
พุ่งอะ พุ่งเกมมิ่ง
เสร็จแล้วก็โดดลงไป
ตรงไหนอะพี่
เสร็จแล้วก็วาร์ปขึ้นมาข้างบน เสร็จแล้ว ทีนี้เตรียมการบินกันให้ดีนะครับเราจะต้องล่อนไปฝั่งโน้น
แบบพี่หญิงว่าจะไปช้าน่ะ
คุณละเหนื่อยใจ
限りいつまでもそばでお使いいたします。
กูโกรธมากเลยคุณตาล
ทำไมอ่ะ
ไอชางชีกูอุตส่าห์หา master มาได้ไอเหี้ยล่าสุดมันลงดิสนีย์มันลง Disney Plus ไอสัตว์ ไอเหี้ยไอ Disney Plus หัวควยกูว่าเดี๋ยวทุกเรื่องลง Disney Plus หมดงั้นกูไม่ดูแล้ว Eternals กูไม่ดูแล้วกูรอดู Disney Plus ดีกว่า <laughs> Eternals ที่แม่งจะเข้าตอนนี้เข้าโรงอยู่อ่ะมันลง Disney Plus แน่นอนอยู่แล้วแน่นอนกูว่าดูทรงแล้วเนี่ยดูทรงแล้วไม่เหลือ
ไม่เหลือไง
มันลง Disney Plus แน่นอน Disney Plus แอปพลิเคชันอ่ะปีละ700เองอ่ะตอนเนี้ย
โอ้
ไปไม่ได้วะ มันต้องใช้ลมใช้อะไรวะ
เออเก็บ ถูกกว่า Netflix อีกแล้วแม่งก็ 4K ด้วยภาพอ่ะ
ไปดีกว่าเยอะเลย
อ๋อ รู้แล้วเอาไง ตามมาตามมา
มาเดี๋ยวเราของกระเทศแล้ว
เลย เหรอพี่นัท
ว่าไงครับน้องเย็น
เก็บตังค์ไปถึงร้านอย่างพี่ <laughs>
เก็บตังค์เอาเมื่อเช้าขาย
เอาลมมา ใครมีลมไหมครับ ขอลมมา
เมื่อ เมื่อเช้าขายของขายนู่นได้1,400ก็เลยเอามาใช้เงินเล่นๆอยู่
เป่าเป่า
ว้าว
ได้เหรียญรู
เออนั่นแหละขึ้นเลย
ได้เงินรูมุงรูมิแล้วก็
ขึ้นไป
ปรับยอดนิดนึง
แหมถึงแล้ว
ก็ได้1,400ปรับยอดเขาเรียกว่าอะไรนะ
โอเค
ยกเลิกการปลูก มะเขือเทศกับข้าวโพดไปปลูกแต่ผักกาด
เสร็จแล้ว เราเคลียร์ตรงนี้ละมาวาร์ปอยู่ใกล้ๆ
แคบเล็ตอ่ะ เงินก็เลยเหลือ
น้ำไป
ยอดต้องการและยอดไปที่ต้องการคือตอนนี้10ผล10ผลต่อวันเรียบร้อยเดี๋ยวกำลังรอเงินเมียอีก 50,000ก็จะได้วันหนึ่ง40ผล
หนึ่งลุม
แล้วก็จะโอนตังทำเงินเก็บลูกใส่ไว้วันละ สองสองครับสองครับเพื่อวันละ40 บาทอืมสะสมเงินให้ลูกวันละ40ทุกวันทุกวันให้ลูกใส่บัญชีลูกไปเลย
ว้
เออ
อืม
าว
ก็ดีนะ ก็ได้ผลผลิตแล้วก็ไปขาย NPC แลกลูมิเศษเศษเหลือก็เอาไว้ใช้ในเกมตัวเลขก็เลขหลักก็แลกเป็นครับโอนแล้วก็ไปเทรดใน Bitkub แล้วก็โอนเงินให้ลูกเก็บเป็นเงินเก็บ
มีไปกันไหม
โอ้ยขั้นตอนยาวมากเลยอะ <laughs>
ก็แต่ว่าก็ดีนะ สรุปความว่าเรามีเงินเก็บได้วันละ 140 บาทอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว มา
ยีน
ก็โออะวันละ100กว่าบาท
ซึ่งนั่นเท่ากับ เอาตีว่าวันละ100แล้วกันอ่ะ30วันคือ3,000 บาทอ่ะถามว่าณวันนี้
เสร็จแล้วเมื่อกี้ไปเก็บไอ้นี่มาแล้วใช่ไหม
เก็บเงิน 3,000 บาทไม่ได้ง่ายๆนะยีนพี่ว่า
ไปเก็บดาวมาแล้วใช่ป่ะอ่า
โอ้ยพี่เก็บเงิน2,000 บาท
ไปเราวิ่ง
พันบาท1,000นี่ก็คือเต็มปืนแล้วนะพี่ขนาดหนูแบบว่าอยู่กับครอบครัวนะ
เออ ใช่ พี่ก็มองว่าเออในเมื่อเกมมันทำเงินได้ขนาดนี้ไอ้อันนี้เราไม่ได้พูดถึง อันนี้คือ40ลูก
มันก็ไม่ได้เป็นล่ำเป็นสันแต่พี่แต่คือมันเสริมได้
ใช่แต่ว่าพี่ก็เลยมองอีกจุดหนึ่งว่าถ้าเกิดไม่ได้ให้ตังค์ให้ลูกอย่างน้อย
คือมันเสริมเราได้
พี่ก็มีเงินให้มันอ่ะให้เมียพี่อ่ะ ขับเออนั่งรถทัวร์นั่งหรือนั่งรถไฟ ลงมาหาลูกไงอย่างน้อยก็ยังดีกว่าไงมีเงินให้มันหมุน
คือ ใช่ไง
อ่าเพราะว่าตอนนี้
โอ้ยพี่
อย่าง BTS ก็เพิ่มราคา ถ้ามันได้วันเออ
โอ้ยพี่ 3,000 นี่คือหนูกินอยู่ได้เกือบทั้งเดือนเลยนะพี่เห็นอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ก็เหมือนพี่นะพี่ก็ซื้อหมู
รอมันโดดพี่รอมันโดดรอมันโดดรอมันโดด
วันละ100กว่าบาท200วันละตีวันละ200แล้วถ้าเกิดเรามองว่าเราเหมือนเดี๋ยวธันวามาได้โบนัสอย่างเงี้ย ได้เกือบแสนอย่างเงี้ยพี่ก็เลยขอมันเอามาให้กู30,000
อยู่ใต้นะ
แล้วก็เอาลงพวกเนี้ย
อยู่ใต้เนี่ย
ลงคริปโต ลงคริปโต
อยู่ใต้
พี่ยังมีโบนัสหนูนี่ไม่มียันปี65เลยนะพี่ปี65หนูก็ไม่มีโบนัสนะ
ลงเกมคริปโต
ต้องไปโดด
เท่ากับว่าหนูไม่ได้โบนัส3 ปี
ขึ้นไปข้างบนไปโดดน้ำ
โบนัสพี่ไม่มี3 ปีไงอืม ไม่พูดถึงอะแบบว่าบริษัทอื่นยังดีกว่า BTS เนี่ยพี่ BTS ไม่มีโบนัสให้3 ปีเลยนะพี่แบบโคตรโคตรโคตรจะหดหู่แล้วอะพี่มันไม่เหลืออะไรแล้วอะ
โอเคเสร็จแล้วก็ว่ายมาว่ายมาทางนี้เลยพี่
เออ นี่หนูได้รังผึ้งมาสองสามอันแล้วอะพี่นี่หนูไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นไงพี่ ช่วงนี้หนูไม่ได้เข้าเลย
うん。